วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย ตำบลหนองปลาสวาย อำเภอบ้านโฮ่ง นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข จังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ เพื่อให้ส่วนราชการ หน่วยงาน รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน จัดจุดให้บริการประชาชนได้ ได้อย่างทั่วถึง และรับทราบปัญหาความเดือดร้อนตรงตามความต้องการของประชาชน เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนในพื้นที่ โดยมีประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งเข้าร่วมกิจกรรม มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานต่างๆ ออกให้บริการกว่า ห้าสิบ บูธ โอกาสนี้ นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ส่วนราชการ และเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน ได้มอบถุงยังชีพ สิ่งของเครื่องใช้ อุปโภค และบริโภคที่จำเป็นแก่ประชาชน ในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่ง พร้อมทั้งเยี่ยมชมการให้บริการแก่ประชาชน ตลอดจนแจกสิ่งของ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งประชาชนที่มาร่วมงานต่างมีความรู้สึกยินดี และดีใจที่หน่วยงานภาครัฐมีความห่วงใยได้มาเยี่ยมเยือนและให้บริการแก่ประชาชนอย่างใกล้ชิดในครั้งนี้ ธมิสา รายงาน